สวัสดีครับผมพาชมบรรยากาศรอบคันของ นิสสัน Super Sunny ปี เก้าหก นะครับ ตัวนี้สีสวยมากเลยนะครับสีสวยบางเดิมนะครับไม่แตกไม่ผุไม่ร้าวเลยนะครับ แต่ริ้วรอยก็จะมีตามอายุการใช้งานนะครับ ฟิล์มผมติดให้ใหม่นะครับเป็นยี่ห้อไฮคูลทั้งคันเลยนะครับ ครับสวยๆเลยครับเอกสารครบโอนนะครับพรบภาษีไม่ขาดนะครับ ภาษีถึงปีหน้าเลยนะครับปีหกสิบหกครับ นะครับดูได้เลยครับไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับเครื่องดีช่วงล่างดีมากๆเลยครับ อันนี้คือให้ดูบรรยากาศรอบนอกก่อนนะครับ ยางดีสี่ล้อนะครับยางในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับยางใหม่นะครับ ยางใหม่สี่เส้นเลยนะครับพร้อมใช้งานมากๆนะครับวิ่งทางไกลสบายนะครับหายห่วงนะครับ ลูกค้าอยู่จังหวัดไหนผมส่งให้ได้ทุกจังหวัดนะครับ ผมอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะครับนะครับต่อไปเราไปดูข้างในกันครับ เป็นกระจกไฟฟ้าเกียร์ธรรมดานะครับใช้งานได้ปกตินะครับกระจกใช้งานได้หมดเลยสี่บานนะครับ นะครับ รถบ้านแท้ๆนะครับรถไม่เคยติดแก๊สนะครับ ใช้น้ำมันล้วนนะครับเก้าหนึ่งเก้าห้าก็ได้นะครับตามความต้องการของลูกค้านะครับ นี่ฮะ สวยๆเลยครับ มีเครื่องเสียงด้วยนะครับเครื่องเสียงข้างในนี่แอร์เย็นฉ่ำเลยนะครับเครื่องเสียงนี่เป็นจอ Android นะครับสามารถใช้งานได้ปกตินะครับ ระบบแอร์เย็นฉ่ำนะครับไม่ต้องกลัวครับเดี๋ยวไปดูฝั่งโน้นกันครับ ครับ สวยงามเลยครับผมเป็นปี เก้าหก เนี่ยครับ เป็นกระจกไฟฟ้าทั้งสี่บานนะครับเนี่ยครับขอบประตูไม่มีแตกเลยนะครับ สวยๆเลยครับ ริ้วรอยมีบ้างนะครับตามอายุการใช้งานนะครับแต่รถ ไม่มีแตกไม่มีผุไม่มีร้าวนะครับริ้วรอยก็หมายถึงรอยแมวข่วนรอยขูดขีดเล็กๆน้อยๆอะไรประมาณนี้นะครับผม นะครับ ข้างในนี่สวยเลยครับบอดี้สวยมากครับไม่แตกไม่ช้ำไม่หักเลยนะครับ แน่นๆเลยนะครับผม ต่อไปเดี๋ยวเราไปติดเครื่องกันดูครับ นี่ครับ ใครที่หารถดีๆรถบ้านไว้ใช้งานนะครับผมแนะนำเลยนะครับ ผมติดเครื่องให้ดูครับ เครื่องยนต์ติดง่ายมากเลยนะครับ ทีเดียวติดนะครับตอนนี้ผมติดเครื่องแล้วไปดูห้องเครื่องกันครับ ครับสวยงามเลย เครื่องเงียบมากเลยนะครับ ห้องเครื่องเงียบๆนะครับ ไม่มีควันขึ้นเลยนะครับนี่ครับตอนนี้เครื่องยนต์ติดอยู่นะครับผม ผมดึงที่วัดน้ำมันเครื่องขึ้นนะครับนี่ครับ ควันไม่มีสักแอะเลยนะครับ รับประกันเลยเครื่องดีมากครับเครื่องดีช่วงล่างดีนะครับ รถคันนี้พูดได้เลยว่าซื้อไปไม่ต้องซ่อมนะครับ ซื้อไปไม่ต้องซ่อมนะครับใช้งานได้เลยนะครับผมเนี่ยครับ เครื่องเงียบมากข้างหน้านี่จะเป็นไฟ ไฟ แอล อี ดี นะครับสว่างมากนะครับกลางคืนครับไม่ต้องกลัวเลย ครบจบเลยครับรถคันนี้ นี่ค ยาง หนึ่งเก้าห้า ขอบ สิบห้า นะครับ หนึ่งเก้าห้าทับห้าสิบห้า นะครับ ครับเป็นยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ยางใหม่เลยนะครับ ทั้งสี่ล้อเลยนะครับผม สวยงามเลยครับ โอเคครับใครที่สนใจก็โทรเข้ามาที่เบอร์โทรผมนะครับ ศูนย์ แปด ห้า ห้า เจ็ด ห้า สี่ สาม หก เก้า นะครับผม โอเคครับขอบพระคุณมากๆครับ